สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนมื้อนี้นะครับ ช่องเป็นอยู่กินนะครับมื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้อง มาเฮ็ดน้ำหมัก ผลไม้หรือว่าไวน์จากน้ำผลไม้นะครับ ซึ่งวัตถุดิบของเรา มีอะไรบ้างนะครับมื้อนี้มี น้ำผลไม้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อเป็นการสะดวกนะครับ ต่อการ เฮ็ดของเฮาเฮาก็สิบ่ได้ใส่น้ำผลไม้จากผลไม้สดนะครับ แต่จะเป็นน้ำผลไม้สำเร็จรูป ที่เราซื้อมาจากห้างสรรพสินค้านะครับมื้อนี้ก็สิใส่ ยี่ห้อมารีนะครับ ซึ่งผมก็จะใช้เป็นน้ำองุ่นและก็น้ำทับทิมนะครับก็สิมี หลายอย่างนะครับ น้ำผลไม้รวมกันมื้อนี้สิลองมาเฮ็ดเบิ่งแล้วก็อุปกรณ์ของเรานะครับ ในการหมักดองก็จะเป็นขวดโอแก้ว นะครับ แล้วก็จะมีกรวยนะครับ จากนั้นก็จะมี ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือยีสต์นะครับพี่น้องตัวนี้แหละที่เป็นโตเฮ็ดให้ เกิดกระบวนการหมักบ่มเฮ็ดให้เกิดแอลกอฮอล์นะครับ ซึ่งยีสต์จะไปกินน้ำตาลนะครับ ในน้ำหวานในน้ำผลไม้นี่ แล้วก็ยีสต์ก็สิคายออกมาเป็นแอลกอฮอล์นะครับ ทีนี้การขั้นตอนการทำนะครับกับ พ่อแม่พี่น้องเฮานี่ต้องล้างขวดให้สะอาดล้างทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ต้องล้างด้วยน้ำร้อนนะครับ ต้องฆ่าเชื้อออกก่อนเพราะว่าเผื่อมีแบคทีเรียนะครับที่ไปรบกวนกระบวนการการทำงานของยีสต์นะครับเฮ็ดให้ ไวน์ของเฮาอาจสิรสชาติบ่ดีนะครับ ซึ่งขั้นตอนการทำนะครับก็บ่ได้ยากเลยพ่อแม่พี่น้อง อันดับแรกนะครับ เราก็จะต้องอ่า เทน้ำผลไม้นี่แหละครับ ลงไปในขวดโหลซะก่อนนะครับ อ่าเรามาเทพร้อมกันเลยนะครับ ค่อยๆเด้อพี่น้อง อ่าค่อยๆเทลงไปนะครับ ภาชนะทุกอย่างนะครับ จะต้องผ่านการ ล้างและก็ ต้มหรือว่า ลวกน้ำร้อนนะครับสม อ่าไอ ขวดนี้นะครับ ผมก็เอาไป ไปล้างน้ำร้อนออกแล้วนะครับ เอาไปหยอกน้ำร้อนออกแล้วภาษาอีสานเป็นหยอกเอาไปเขย่าออกแล้วนะครับ อ่า อันนี้น้ำผลไม้หนึ่งกล่องใหญ่ก็น่าจะประมาณ เอ่อลิตรหนึ่งลิตรประมาณนี้แหละครับพี่น้อง มาเบิ่งว่าสองกล่องจะได้เต็มบ่ นะครับ เทลงไปเลยนะครับ ไม่เต็มนะครับอ่า เพราะว่าอันนี้น้ำผลไม้ก็เหลือเหลืออยู่นะครับ อันนี้เราก็จะเก็บไว้ทานนะครับ ทีนี้ทำไมเราถึงไม่เทเต็มนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราหมักบ่มนี่ยีสต์ของเราสิทำงานนะครับ มันก็สิ ปูมขึ้นเป็นฟองอากาศขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเหลือสเปซหรือว่าเหลือพื้นที่ไว้ให้พื้นที่ <laughs> อาร์ตเราไทยพี่น้อง เหลือพื้นที่ไว้ให้ยีสต์นะครับได้ ได้เกิดแก๊สนะครับ เวลาเฮาหมักบ่ม และทีนี้นะครับการ ที่เราจะใช้ยีสต์มาหมักนี่เฮาต้องปลุกยีสต์ขึ้นมาซะก่อนนะครับ ยีสต์เป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทีนี้เราก็จะเอายีสต์เนี่ยมาหมักบ่มไว้ในน้ำที่เป็นน้ำหัวเชื้อก็คือผมเทน้ำผลไม้ผสมกับ น้ำอุ่นนะครับ ย้ำว่าต้องเป็นน้ำอุ่นนะครับ พี่น้องอย่าใส่น้ำร้อนเด้อถ้าเราใช้น้ำร้อนนะครับ ยีสต์จะตายนะครับ ทีนี้เฮาสิมาปลุกปลุกยีสต์นะครับ ก็คือ ยีสต์นี่พ่อแม่พี่น้องก็หาซื้อได้ตาม ร้าน ขายเครื่องทำเบเกอรี่นะครับ ยีสต์ อันนี้ก็ ยี่ห้อ Angel นะครับ ยี่ห้อ Angel นะครับพี่น้อง ยี่ห้อ Angel มันมันกล่องมันกลับด้านนะครับ พี่น้องสิใส่ยี่ห้ออิหยังก็ได้นะครับ ว่าแต่เป็นยีสต์นะครับ เราก็จะกะประมาณนะครับกะประมาณเอาว่าปลายช้อนนะครับปลายช้อนชาหรือหนึ่งช้อนชาเพราะว่า น้ำของเราไม่เยอะนะครับพี่น้องคันใส่หลาย อ่ามันกะสิ เมานะครับเพราะว่ายีสต์เนี่ยมันจะไปกินน้ำตาลแล้วก็มันก็จะคายแอลกอฮอล์ออกมาคันเฮาใส่หลายเกินไป ไวน์ของเราก็จะเป็นไวน์ที่แบบแก่มากนะครับเห็นไหมเราโทษก็เป็นเราโทษแก่รสชาติจะเข้มข้นหรือว่าหั่นไผ่มาเข้มข้นนะครับก็อาจสิใส่หลายๆก็ได้แต่อันนี้เราจะใส่ประมาณ หนึ่งช้อนชานะครับอันนี้เราก็จะเก็บ เก็บไว้ใช้ในโอกาสหน้านะครับ ในระหว่างนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องก็คนให้ยีสต์เนี่ยได้ได้ละลายนะครับละลายกับน้ำอุ่นนะครับ ให้ยีสต์เป็นการปลุกยีสต์นะครับเพราะยีสต์เป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆปลุกยีสต์ขึ้นมาเราจะคนให้เข้ากันนะครับคนให้เข้ากันพี่น้อง แล้วเราก็จะพักไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับให้ยีสต์ได้ กระตุ้นยีสต์ขึ้นมานะครับให้มันได้กินน้ำตาลขึ้นมาเป็นหัวเสือเพื่อเฮาสิเทลงไปหมักกับ น้ำผลไม้ของเรานะครับเพื่อให้เกิดเป็น เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ ตามที่เฮาต้องการนะครับ อ่าในตอนนี้เราก็จะ คนให้เข้ากันก่อนนะครับ ย้ำว่าต้องเป็นน้ำอุ่นนะครับมันเป็นน้ำร้อนยีสต์ตายด้วยครับพี่น้องเป็นน้ำอุ่นนะครับจากนั้นเราก็ พักไว้สัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับสิมาเบิ่งกันครับ ครับหลังจากที่เราได้กระตุ้นยีสต์นะครับหรือว่าหมักยีสต์กับหัวเชื้อแล้วนะครับตอนนี้ยีสต์ของเราก็ทำปฏิกิริยานะครับพี่น้องตอนนี้ก็จะเป็นเป็นฟองอันนี้ก็คือยีสต์นะครับมันมันเฮ็ดปฏิกิริยากับ กับน้ำ น้ำอุ่นนะครับซึ่งผมผสม ผสมน้ำผลไม้ลงไปด้วยครึ่งหนึ่งกับน้ำอุ่นนะครับมันก็ตอนนี้ยีสต์มันกินน้ำตาลแล้วมันก็จะคายไอ้พวกนี้ออกมานะครับเป็นฟองปุ่มๆขึ้นมาสินี่เป็นเหตุผลว่าเป็นหยังเฮาต้องเหลือพื้นที่ไว้ ในขวดนะครับเพราะว่าเวลามันไป ทำปฏิกิริยากับน้ำผลไม้ในในในโถหมักเรานี่ มันก็สิบูมจังซี่แหละครับพี่น้องเฮาก็เลยต้องเหลือสเปซด้วยพื้นที่ไว้มันแล้วก่อนที่เราจะเทลงไปนะครับเฮาก็สิคนให้ส่วนผสมทุกอย่างนี่เข้ากันซะก่อนเด้อครับเด้อ อันนี้เรียกว่าการกระตุ้นยีสต์ กลิ่น กลิ่นของมันก็สิคล้ายๆเหมือน มีกลิ่นแอลกอฮอล์ออกมานิดๆแล้วนะครับ กลิ่นเหมือน ขนมปังด้วยนะครับ ทีนี้เราก็จะเอาหัวเชื้อเทลงไปในโถเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับ ไอหัวเชื้อนะครับ ก็ลงไปแล้วก็จะเขย่าสักนิดนะครับ เพื่อให้มันเข้ากัน ทีนี้นะครับ การหมักบ่มนะครับ ก็อยู่ที่ว่าเฮานี่หมักแก่หมักอ่อนนะครับ ตามจริงแล้วประมาณ สองสาม วัน สี่วันน่ะ กะรสชาติก็ใส่ได้แล้วครับ แต่ถ้าใครจะหมัก สิบ วัน หนึ่งเดือนก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เราต้องหมั่นเอามา ชิมนะครับ ก็คือเปิดซิมเบิ่งว่าเฮาถ้าเราได้รสชาติที่พอใจแล้วนะครับ กับความหวานนะครับ หรือว่าไผสิมักแอลกอฮอล์แก่ๆก็มักไว้ดนๆนะครับ เพื่อให้ยีสต์คายออกมา แต่ถ้าเราเอาไว้นานนะครับ ยีสต์จะกินแอลกอฮอล์ เอ้ย ไม่ใช่ ยีสต์จะกินน้ำตาลจนหมดนี่นะครับ แล้วก็ความหวานของไวน์นี่ก็สิหายไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเฮาก็ มันชิมประมาณ สองสาม วัน เอาขึ้นมาชิม ถ้าเราพอใจในความหวานแล้วก็คือ เราก็จะเอา ไวน์ของเรานี่ไปน็อกยีสต์ก็คือ เอาไป ผ่านกระบวนการพาสเจอไรส์นะครับ ที่อุณหภูมิ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศานะครับ เพื่อให้ยีสต์มัน ให้มันตายครับ บอกง่ายๆ ภาษาบ้านเราคือให้ยีสต์มันตายนะครับ แล้วก็กระบวนการทำงานของมันก็จะจบลง ความหวานก็จะอยู่ ในระดับที่เราต้องการนะครับ วิธีง่ายๆของผมเลยก็คือ แบบเฮาบ่มีเครื่องแบบเหมือนเนาะ เราเป็นไวน์โฮมเมดเนาะ เราก็เอาทั้งขวดนี่แหละครับพี่น้องลงไปต้มในหม้อน้ำร้อนเลย แล้วก็กะอุณหภูมิประมาณที่ หกสิบเจ็ดสิบ องศาก็คือให้น้ำมันไอร้อนขึ้นมานะครับ แต่ไม่ให้เดือด ถ้าจุดเดือดก็คืออยู่ที่หนึ่งร้อย องศานะครับ อันนั้นก็มันจะไวน์จะเสียรสชาตินะครับ ในตอนนี้นะครับ เราก็จะ ปิดฝาแล้วก็ มารอดูว่า สาม วัน สี่ วันนะครับ รสชาติจะเป็นยังไงกะสิมันซิมนะครับพี่น้อง ส่วนฝาบ่มีนะครับ เพราะว่าฝามันเสียผมก็สิใส่ ถุงพลาสติกนี่นะครับเนาะปิดไว้ ปิดไว้แล้วก็ ใช้ยางแดงยางกระท่อมเท่านี้รัดไว้นะครับ ก็จะรัดไว้สัก สองสาม รอบนะครับ ให้อากาศมันเข้าได้สักหน่อยนะครับ ซึ่งอากาศมันก็สามารถผ่านออกมาได้ เพราะว่าเวลาที่มันหมักบ่มนี่ มันจะมีแก๊สออกมานะครับ เราต้องให้ให้แก๊สมันได้ออกมาสักหน่อยนะครับ เพราะสัตว์มันก็สิปูมใส่หนาเฮาย่ำเฮาเปิดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับวิธีการทำไวน์จากน้ำผลไม้นะครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามนะครับ ช่องเป็นอยู่กินนะครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ ถ้ามีโอกาสดีๆ หรือว่าโอกาสหน้านะครับก็สิพยายามเฮ็ดคลิป ออกมาให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้ชมกันสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ